สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Seven Knights RE:BIRTH วันนี้เราก็จะพามาลง raid มังกรด่าน 9 กันก็คือบอสมังกรนะด่านที่ 9ผมไม่ได้ลงเอามาฟาร์มนะก็คือแบบลงเอาไว้แบบผ่านครั้งแรกอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเอาไว้แบบ ตรงนี้นะนี่เลยนี่เราจะได้แบบของพวกนี้นะเนี่ยเอามาแบบผ่านครั้งแรกนะได้ตั๋วสุ่มในพวกเงิน500,000นี่ก็เยอะนะบอกเลยว่าตอนนี้เงินแบบค่อนข้างขาดแคลนนะ เนี่ยก็จะเนี่ยพามาแบบผ่านกันนะว่าแบบด่านที่ 9 เนี่ยสายฟรีอะไรเงี้ยเขาแบบจัดทีมอะไรกันยังไงผ่านป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน มาดูในส่วนของ raid นี่นะก็คือบอสอันที่ 9 นะผมก็ผ่านแล้วนะเนี่ยตรงบอสอันที่ 9 ต่อไปก็ 10 อาจจะยังไม่ไหวเพราะว่า 9 นี่ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการผ่านนะถ้าจะฟาร์มก็คือตอนนี้ก็ฟาร์ม 8 น่าจะได้แต่มันก็ใช้เวลาอยู่นะเพราะว่ามันแบบ damage ผมไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะก็น่าจะฟาร์มไหวด่าน 8 แต่ด่าน 9 ยังไม่ไหวเอาแค่ผ่านพอน่าจะได้ป่ะเดี๋ยวเราวันนี้ไปดูกันว่าเราจะใช้ทีมอะไรในการผ่านบ้างตัวละครอะไร นี่ตัวละครก็คือจะประมาณนี้เลยก็จะเป็นนี่ยูอิแล้วก็อีวานแล้วก็เซอินแล้วก็เป็นในส่วนของ ลีน่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เรเชลนี่ก็คือประมาณนี้เลย มาเรามาดูในส่วนของการใส่ของกันดีกว่านะ ในส่วนของยูอิก็จะประมาณนี้เลยนะเป็นยูอิ C2 นะก็จะใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็ ออฟเป็นเลือดแล้วก็เป็นนี่ลดความเสียหาย ในส่วนของอีวานจะเป็นอีวาน C2 5 ดาวนะ นี่ก็จะใส่เป็นเซตบล็อกเหมือนเดิมแล้วก็ใส่เป็นเลือด แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับนี่เลย ต่อไปก็จะเป็นตัวทำ damage ของเราก็คือ DPS อย่างเซอินนะเซอินผมก็ ปลด C1 เพราะว่ารวมได้มาเฉยเลยอันนี้ก็ดวงดีบอกเลยว่ารวมแบบรวมเด็กมาแล้วมันได้ออกเลยก็เลยเอามาปลด C ได้ด้วยก็คือว่าโอเคนะ damage เพิ่มมานิดนึงมันก็ไม่นิดอะประมาณ12พลังตีเพิ่มมา 12% เซตที่ใส่จะเป็นเซตคินะนี่ แล้วก็คิแล้วก็ความเสียหายคินะเซอินทำคิให้ประมาณ65ก็พอนะเพราะว่ามันมี passive บวกคิอยู่แล้วก็จะเป็น 100% พอดีถ้าเราทำคิ65แล้วก็ใส่สีนี่นะสีคินี่ใส่ไปก่อนตอนนี้ก็คือใส่สีคิไปก่อนก็คือนี่เสื้อก็ Attack 2เหมือนเดิม ขอแบบออฟลองดีๆแบบ คี damage คี rate ก็ได้เลยประมาณนี้ในส่วนของตัว DPS เรา ตัวต่อมาก็จะเป็นอีกตัวนะเป็นตัว sup นี่ในส่วนของลีน่าก็เหมือนเดิมนะก็จะใส่เป็นหนังสือ heal แล้วก็เป็นเซตบล็อกนี่แล้วก็เป็น2 heal แล้วก็2บล็อกนี่ในส่วนของตัวลีน่า ต่อมาก็จะเป็นเรเชลผมก็ไม่ได้เจาะรูนะอันนี้ก็ของ2ชิ้นก็จะเป็นในส่วนของเซตป้องกันนี่2อันเลยแล้วก็ใส่ป้องกันทั้งคู่เลยในส่วนของเรเชลนะเอามายืนแจก buff แล้วก็เอามาลดแบบ damage บอสนะในส่วนของเรเชล มา ก็จะประมาณนี้ในส่วนของทีมที่ผมใช้นะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay ข้างในเกมกันเลยดีกว่าว่าแบบกด skill อะไรก่อนและก็หลังป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า มาดูกันเลยว่า skill เราใช้อะไรบ้างนะ เปิดมาแล้วก็เนี่ยให้เซอินซับก่อนเลยนะ นี่นะเพื่อแบบเปิด damage ก่อนเลย แล้วก็ในส่วนกด skill ในส่วนของเรเชลนะเพื่อแบบลด damage บอสนะอันนี้ บอกเลยว่าบอส9มังกร9เนี่ยค่อนข้างแรงนะ ก็เนี่ยให้เซอินเอ้ยไม่ใช่ให้เรเชลเนี่ยนี่ เนี่ยจิ้มลด damage ไปก่อนแล้วก็ให้อีวานเปิดโล่นี่ เนี่ยเราพอแบบอีวานเปิดโล่แล้วใช่ไหม skill เซอินก็จะวนมาแล้วก็ใช้สับเซอินก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยกดตัวละครแบบตัว heal นะเนี่ยแต่เราเปิดโล่อีวานก่อนแล้วก็เนี่ยใช้เซอินสับไปก่อนในส่วนของตรงนี้ บอสมันก็จะ skill เยอะนิดนึงนะในส่วนของมังกร เนี่ยแล้วก็ใช้เซอินสับไปอีกรอบนึง ปุ๊บฟับปุ๊บฟับนี่แล้วก็วนมา heal เนี่ยก็จะทำประมาณนี้แหละในส่วนของการผ่านไม่ยากหรอกก็แค่แบบยื้อแบบทีมเราให้ได้แล้วก็ใช้เซอินฟันไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยให้ยูอีฮิวเห็นปะ หรือแบบ มันจะมีบาง turn ที่แบบตัวละครเรารับ damage หนักๆก็จะให้ลีนะดึงเลือดขึ้นมาอะไรเงี้ยกด heal ของลีนะเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่ลีนะลีน่าลืมชื่อเลยชื่อลีน่านะไม่ใช่ลีนะ ในตัวของเนี่ยเห็นปะก็จะวนประมาณนี้แหละวนแบบ สับเซอินแล้วก็ลด damage บอสแล้วก็เปิดโล่อีวานแล้วก็ heal แล้วก็กลับมาสับอะไรเงี้ยมันก็จะวนประมาณเนี้ยนะตามที่แบบคลิปวิดีโอนี้เลยนี่ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการแบบวน skill นะก็แบบเราเอามาผ่านเฉยๆเนาะเพื่อจะเอาของกิจกรรมตรงแบบผ่านครั้งแรกอะไรเงี้ยก็เนี่ย เราก็แบบกด skill มาเนี้ยก็คือแบบอดทนหน่อยนะเพราะมันก็จะนานหน่อยในส่วนของตรงนี้ก็วนสับไปเรื่อยๆนะเพราะเซอินผมก็ไม่ได้ damage แรงอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของการแบบวน skill เนี่ย
จงหายไปจาก ดอกไม้ไฟ บทเพลงแห่งการรักษา พูดสังหาร
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
จงหายไปจาก จงเริงระบำปิดท้ายอย่างงดงาม
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับในส่วนของการ จัดทีมผ่านด่านบอสมังกรด่านที่ 9 นะก็ลองไปทำตามด้วยนะของผมก็สายฟรีนะสาย 35 บาทแล้วกัน ไม่ฟรีแต่ก็ เติมไป 35 บาทเพื่อเอาลีน่านะก็เนี่ยก็ใช้เซอินดันมาได้ด่านที่ 9 นะแต่ก็ยังฟาร์มไม่ไหวก็คือเดี๋ยวต้องไปฟาร์มด่าน 8 แต่อุปกรณ์พวกนี้เอาไว้ใช้ late game แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ทำเราผ่านด่าน 9 เพื่อมาเอาของเฉยๆนะเนี่ยผ่านพวก 7 พวก 6 7 8 9 เนี่ยเพื่อมาเอาของ ตรงกิจกรรม ที่เราจะได้รับเฉยๆก็คือบอกเลยว่าของมันก็ค่อนข้างดีอยู่ก็ถ้าใครแบบ ปั้นทีมลงวัวเสร็จแล้วก็แนะนำให้มาแบบปั้นทีมตีมังกรได้เลยนะ แต่แบบตอนเนี้ยผมแบบมีปาร์คานละแต่ตอนเนี้ยยังไม่ ทำทีมตีไฮด้าเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวก็จะไปทำทีมตีไฮด้าต่อตอนเนี้ยมาลงมังกรได้แล้วก็ถือว่าโอเคละประมาณลงประมาณได้ด่าน9เนี่ยด่าน10อาจจะ damage ไม่พอนะเซอินดูไม่ค่อยแรงเลยของผมอะนะอาจจะขาดตัว buff อะไรอีกนิดหน่อยก็จะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของสายฟรีก็ประมาณนี้เลยในส่วนของการทีมผ่านมังกร9ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมแนะนำหรือว่าอธิบายอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็สามารถแนะนำหรือว่า มาแชร์ความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าแบบใช้ทีมอะไรในการผ่านมังกรหรืออาจจะเร็วกว่าผมอาจจะดีกว่าผมก็มาแชร์ความคิดเห็นก็ได้ในใต้คอมเมนต์แนะนำก็ได้นะครับสำหรับใต้คอมเมนต์สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย